คุณผู้ชมคะชื่อของอาจารย์สธนได้รับการเอ่ยถึงนะคะโดยเฉพาะในการแถลงของคณะทำงานอัยการโดยเฉพาะการออกมาเปิดเผย ว่าความเร็วรถของบอสอยู่วิทยาอยู่ที่ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานใหม่ไม่ได้ปรากฏในสำนวนมาก่อนและวันนี้ก็เป็นวันที่อาจารย์สธนได้ไปให้ข้อมูลกับทางคณะทำงานของตำรวจและได้พบกับพันตำรวจเอกธนสิทธิ์นะคะที่เคยทำคดีนี้ร่วมกันแต่มาเปิดเผยทีหลังค่ะว่าความเร็วของรถบอสอยู่วิทยาอยู่ที่ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่นายสธนวิจารณ์วรรณลักษณ์อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาสำนักงานกองพิสูจน์หลักฐานและเป็นผู้ที่คำนวณความเร็วรถนายวรยุทธ์อยู่วิทยาได้ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อาจารย์อีกนิดนึง
เจอกับพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์นักวิทยาศาสตร์สบ4กลุ่มงานตรวจเคมีฟิสิกส์ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ นายสธนคว้าที่แขนพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ทันทีแต่ไม่ทันจะได้พูดคุยก็ถูกแยกเข้าห้องไปซักถามข้อมูล การเดินทางมาของทั้งสองคนเกิดจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของตำรวจเชิญมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นการทำข้อมูลเรื่องความเร็วรถของนายวรยุทธ์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในสำนวนคดีเมื่อปี 2555
อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของทาง
นายสธนยืนยันเขาไม่กังวลยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจและยังยืนยันเรื่องความเร็วของรถนายวรยุทธ์ในวันเกิดเหตุเช่นเดิม
แล้วกันนะครับ
แต่ก็ยังยืนยันเรื่องความเร็วเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ทางอัยการอ่ะบอกว่า ถ้าแบบเป็นไปได้อยากให้อาจารย์มาร่วมสอบรถคันอื่นๆอาจารย์ยินดีไหมคะ
จริงๆตอนนี้ผมทำรถมอเตอร์ไซค์ของดาบกับรถกระบะของพยาน แล้วครับ
ก็คือที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋ออันนี้เราให้ความร่วมมือเต็มที่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ก็เต็มที่ครับเท่าที่เราให้ได้
มีความกังวลหรือว่าเครียดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มี
ด้านพันตำรวจเอกธนสิทธิ์บอกเพียงว่าไม่สามารถให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนได้ให้ถามรายละเอียดกับทางคณะกรรมการ พลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าเรียกทั้งสองคนเข้ามาให้ข้อมูลเรื่องวิธีการคำนวณความเร็วว่าแต่ละฝ่ายใช้วิธีไหนจึงปรากฏเลขความเร็วซึ่งคืบหน้าไประดับหนึ่งแล้ว พร้อมปฏิเสธที่จะตอบคำถามในประเด็นที่พันตำรวจเอกธนสิทธิ์กลับคำให้การเรื่องการคำนวณความเร็วจากที่เคยบอกว่าคำนวณได้ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเหลือ 79.23 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลตำรวจโทจารุวัฒน์ยังเปิดเผยด้วยว่าคณะกรรมการชุดนี้ตรวจสอบข้อมูลทั้งเรื่องความเร็วรถและสารเสพติดใกล้เสร็จแล้วคาดว่าจะสรุปความเห็นเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ไม่เกิน 13 สิงหาคมนี้ กรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีของบอสอยู่วิทยา รวมถึงกรณีบ่อนย่านพระราม 3 เป็นประเด็นที่ท้าทายความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม และภาพลักษณ์ของหลายองค์กรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกตรงๆในเรื่องนี้
อันนี้เรื่องนี้เป็นผมเห็นเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันท้าทายระบบยุติธรรมระบบกฎหมายซึ่งอาจจะกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชน ทั้งหมด ต่อระบบรัฐทั้งหมด มันเป็นคดีหนึ่งในอีกหลายแสนหลายล้านคดี นะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีที่ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพราะผมไม่ต้องการให้ทุกอย่างมันถูกพังถูกสร้างความไม่เชื่อมั่นต่อไป เพราะในเรื่องนี้จุดยืนของผมก็คือผมไม่โอเคกับหลายเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน ผมต้องการให้มีความโปร่งใส ผมติดตามขับเคลื่อนผลักดันอย่างใกล้ชิดนะครับและพร้อมที่จะดำเนินการตามหน้าที่และกฎหมายที่มีอยู่ นะหลังจากเห็นข้อสรุปของคณะกรรมการที่ผมตั้งขึ้น ซึ่งมีความเป็นอิสระและเป็นผู้ที่ยอมรับของสังคม เรื่องความรู้และความเป็นกลางนะครับก็ที่พูดมาทั้งหมดนั้น ท่านคงเข้าใจว่าทำไมผมต้องพูดผมพูดว่าบทบาทของนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงไหน นะถ้านายกรัฐมนตรีต้องลงไปพันกันถึงข้างล่างโน่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งแต่ผมติดตามได้แต่ผมกำกับดูแลได้ประเมินผลเขาได้ นะโดยไล่เลียงไปจากข้างบนลงไปเนี่ยหาคำตอบมาให้ผมเรื่องนี้ลงโน่น นั้นทุกเรื่องที่เป็นปัญหาทั้งหมดมันส่งถึงผมได้หมด